จัดไปพี่น้อง อยากกินตำบักหุ่งแหม แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้พี่น้อง บ่เห็นจ้อย แกงหน่อไม้ ต้ม ต้มแหม โอ้ย ใกล้สิเซาเรื่องไหนเนี่ย อยากกินเนี่ย เบิ่งตับ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าไผเลยพี่น้อง แผลบ่ค่อยจะค่อยดี แต่อยากกินนะ มึงดู กินตำบักหุ่ง กินข้าวเหนียว แบบแซ่บ บ่เผ็ดดอกพี่น้อง อยากกินนะ ใกล้สิเซาแล้ว กินจ้าก่อนพี่น้อง ใส่มือบ่ได้ขนาด ใส่มือจับตำบักหุ่งบ่ได้ เดี๋ยวติดเชื้อไป โอ้ย ตับเป็นตับ ต้มเนื้อ ต้มหมู หิวข้าวเลยว่ะพี่น้อง ก็กินข้าวก่อนพี่น้อง ไปหาหมอมา หมอนัด ไปหาเสร็จแล้วก็หิวข้าว ซื้อข้าวอยู่ข้างทางมา อยู่หน้าโรงงาน อยากกินตำบักหุ่งพี่น้อง แต่มันก็ผิดกระบูนกับแผลเลย ก็เบิ่งทรงมื้ออื่นสิไปล้างแผลอยู่ แซ่บแซ่บพี่น้อง หมูสับ สุดยอด ข้าวเหนียวก็มี ตำบักหุ่งก็มี ขนมเส้นก็มี แซ่บขนาด กินมื้อเดียว กินมื้อเดียว รักษาแผลก่อน <laughs> อยากกินนะ อยากกิน มื้อนี้ก็เลยซื้อมาแล้วนะ น้องก็บอกว่าจะหากิน น้องสาวก็ได้ อิหยังวะนี่ แผลมันบ่เปิดแล้วพี่น้อง มันค่อยยังชั่วแล้ว มันเริ่มสมานแล้ว แต่ว่ากินยาฆ่าเชื้อแล้ว หมอนัดอีกเที่ยวันที่ 31 เดือนนี้เดือนหาหมอ มื้ออื่นไปหาหมอฟัน งานการก็ได้เลยพัก ให้ผู้อื่นเฮ็ดแทน อย่าปล่อยให้เป็นหลาย มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง อย่าคิดว่ามันนั่น ต้องฟ้าวไปหาหมอ สิได้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานต่อไปยาวๆ สิบ่ต้องพักงานดู๋ กินก็ยาก คาแข้วเลย <laughs> คาเหล็กเลย หิวข้าว กินข้าวก็แล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งยังไง หิวอีหลี เน่าแล้วมา เน่าแล้วมา คลิปเนี่ย กินไปเรื่อยๆ บ่ทันได้กินคำใหญ่คำโตเลย บ่ทันได้กินเร็วเลย อันนี้อิหยัง มันเฮ็ดพอดี บ่เผ็ดปานใดนะ ล้างมือ ค่อยๆ ล้างเด้อ ห้ามถืกเด้อ บ่ค่อยถืกปานใดท่าน เพิ่นบ่ให้ถืกน้ำ แกงหน่อไม้ตอนร้อนๆ เป็นแซ่บๆ เลยพี่น้อง เห็นก็ได้ซื้อมา อุ่นๆ แต่ก็แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง บ่ แกงหน่อไม้ ข้าวเหนียวซื้อมา 20 บาท เผ็ดจักหน่อยอยู่ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ซื่นเลย ได้ยินเสียงคุณโนดมหัศจรรย์บ่ เพลง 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 ไปเปลี่ยนเพลงเราไว้ อยู่ข้างนอกพุ้นน่ะ <laughs> ตำบักหุ่งแซ่บ นางเอกเราก็ได้ <laughs> โอ้ มา กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บจ้ะ <coughs> กินบ่หมดก็เอาไว้กินได้พี่น้อง กินไปเรื่อยๆ นะ ขอประทานโทษเอี่ยม กินโชว์ก็สิบ่หมดหรอก เก็บไว้เก็บไว้กิน แต่บ่เป็นแผลก็จะใส่มือแหละพี่น้อง ขนมเส้นดูดน้ำหมดละ ขนมเส้นเครื่องโลกเลย ดูดน้ำแล้ว ดูดน้ำหมดละ โอ้ พี่น้อง ส้อมไปใส่ ว่าสิเอาส้อมมา ได้ซ้อนมาทั้งคู่เลย ว่าสิเอาส้อมได้ซ้อนมาทั้งคู่ แซ่บ เผ็ดจักหน่อย เว้ย คือบ่เป็นหยังในแผลข่อยเลยพี่น้อง ทั้งกินทั้งซีด ที่เรามันจั่งแม่นตำบักหุ่ง มันจั่งแซ่บ เอ้ย 3 เม็ดได้เลยพี่น้อง แซ่บอีหลี บ่กินปู อ่ะ ขอคำสุดท้ายพี่น้อง เซาเผ็ดก่อนสิกินอีกอยู่ <laughs> ต้องคิดเบิ่งโลด <coughs> 3 เม็ดยังเผ็ดปานนี้นะพี่น้อง <laughs> ค่อยไป โอ้ เผ็ด ขนมเส้นหลายปานใดก็หมด มักขนมเส้นเนาะ สุดยอด กินมื้อเดียว มื้อสุดท้าย ให้มันเซากว่านี้ก่อน จั่งสิกินอีก เดี๋ยวแผลมันเปิด ซวยเลย <laughs> ว่าสิซวยเอาเลย มื้ออื่นรู้เรื่อง <laughs> อ้าวพี่น้อง กินโชว์มื้อนี้ละ ส่ำนี้ละ เผ็ดละ เจ้าเผ็ดจั่งให้กินอีกมื้อแลง <laughs> เพิ่นบ่ค่อยให้กินเด้ <laughs> แผล ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ว่าซั่น กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องนะ มักกะถืกใจ ไลค์กะแชร์พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม มื้อนี้กับตำบักหุ่ง ตำปูปลาร้าพี่น้อง